ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรา
สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ หลายท่านหลายคนสอบถามกันมาเชียนหายไปไหนวะ <laughs> หายไปไหนเงียบหายไปเลย ไปหาเสียงนะครับหาเสียงเลือกตั้ง2 เดือนที่ผ่านมาก็ ไปหาเสียงไม่มีเวลามาทำคลิป ส่งข่าวคราวให้กับ พี่ๆน้องๆ ท่านที่เคารพนะครับผู้ที่ สนใจในเรื่องของการปลูกสายพันธุ์อินทผลัมทั้งหลาย นะสร้างอนาคต ให้กับลูกหลานของท่านของเราทุกคนนี่แหละนะครับ ก็เลย ห่างหายกันไปก็ประมาณเกือบ2 เดือนมั้ง นะที่ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับไม่ได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ รายงานความคืบหน้าความเคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้วหลายๆท่านก็สอบถามกันมาเชียนไอ้ V32 เนี่ยลูกใหญ่หรือยังจอง จะจองอยากจะชิมโอ้หลายท่านหลายคนกันเลยนะครับใจเย็นๆนะยังไม่แก่ ประมาณนู้นแหละเดือนกรกฎาคมนู่นแหละครับประมาณนู่นแหละถึงจะแก่ ได้ที่ถึงจะหวานกรอบอร่อยนะครับ จากนู่นเลย นครราชสีมานะครับคุณสมโพธเฉยกลาง ส่งข่าวคราวกันมาไปดูภาพก่อนนะผู้ชมครับไปดูภาพจากคุณสมโพธก่อนแกตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นโทรศัพท์มาไลน์มาส่งข่าวส่งคราวกันมาไปชมกันก่อนนะผู้ชม
นี่ต้น V32 เพาะเมล็ด จากฟาร์ม คุณวิเชียร อันนี้หน่อบาฮี นี่บาฮี อันนี้ก็ บาฮีมีลูกแล้วปี8 เดือน V32 ออกปีแรกนะครับ ปลูกได้ปี6 เดือน เพาะเมล็ด
นี่แหละท่านผู้ชมครับได้เห็นกันแล้วนะ เป็นรายงานข่าว <laughs> รายงานความตื่นเต้น เป็นการรายงานความตื่นเต้นคุณสมโพธเฉยกลาง นะครับที่ท่านได้อุดหนุนสั่งซื้อต้นอินทผลัม V32 เป็นรุ่นของการตรวจ DNA นะท่านผู้ชมนะตรวจ DNA ให้เรียนรู้ว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียไปนะครับ คุณสมโพธก็บอกว่าเป๊ะเลยเชียนเป๊ะไม่ผิดพลาด เป็นตัวเมียออกทั้งสองต้นเลย <laughs> เรียบร้อยนะต้นใหญ่ต้นใหญ่เอาขอไปไม่ใช่ต้นใหญ่ต้นยังเล็กอยู่แต่ลูกใหญ่ นะต้นยังเล็กๆอยู่นะครับออกจันกันมาลูกเบ้อเริ่มเลย นะได้ลูกเบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชมฮะนี่คือสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดของเราเลยล่ะท่านผู้ชม V32 นะใครรู้ใครเห็นแล้วก็โหชื่นชอบกันเป็นนักเป็นหนาทีเดียวเชียวล่ะท่านผู้ชมครับ ชิมหรือยังล่ะผมถามชิมแล้วเชียนมันไม่ฝาดว่ะ <laughs> บอกมันไม่ฝาดว่ะมันจืดๆนั่นแหละ ไม่มีรสฝาดหรอกแต่ว่าเดี๋ยวแก่จัดที่จะหวานเชียวหวานฉ่ำหวานกรอบเชียวล่ะนะครับอีกสักประมาณเดือนเนี่ยเดือน2เดือนประมาณนี้แหละนะจะแก่จัดให้ท่านได้เห็นนะครับสีสันก็จะสวยงามสีแดงๆ นะครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นนะครับมีความสุขกันนะนี่คือเป็นสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้ เอาไปปลูกกันเถอะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ท่านผู้ชมครับ อากาศกลับไปกลับมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว <laughs> แต่ว่า ต้นอินทผลัมสายพันธุ์แดงจัมโบ้อินเดีย V32 เนี่ยไม่เคยแปรเปลี่ยนครับ นะให้สีสันสวยงามสีแดง แก่จัดสีแดงลูกใหญ่ๆแบบนี้ บำรุงดูแลกันดีๆนะครับก็จะได้สายพันธุ์ดีๆเด็ดๆกันแบบนี้แหละท่านผู้ชมครับนะปีนี้หลายๆที่หลายๆแห่งเริ่มที่จะออกจันออกลูกแล้วนะ V32 นะครับ
ส่วนต้นนี่คือแบบนี้แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับ ได้ไซส์ขนาดนี้กันแล้วเห็นไหมล่ะ ต้นใหญ่โคนใหญ่โคนอวบอันนี้ส่งตรวจ DNA แล้วนะ ส่งตรวจ DNA แล้วเป๊ะเป๊ะนะครับเป๊ะก็คือชัดเจน เหมือนที่คุณสมโพธเฉยกลางนั่นแหละนะครับ ได้ส่งกันเข้ามานี่ เห็นไหม นี่ ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยนะครับ ส่งไปในกระถางนะท่านผู้ชมนะ ส่งไปในกระถาง นะครับ ราคาพร้อมค่าส่งเลยนะเนี่ยนะ ท่านไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว นะครับ ราคาพร้อมค่าส่งรวมเป็นที่เรียบร้อย นะ ใส่ลงใส่ลังกันไปจัดกันให้ไป นะครับท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์ดีสายพันธุ์เด็ดนะครับ นี่สายพันธุ์ดีลูกใหญ่ๆสีแดงๆ หวานกรอบอร่อยนะครับ ไม่มีฝาดเลยเห็นไหมล่ะ ไม่มีฝาดเลย แบบนี้ล่ะเจ๋งเจ๋งแจ๋ว นะครับ สำหรับสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้นะท่านผู้ชมนะ อยู่ที่ราคานี้นะครับ ราคานี้พร้อมจัดส่งนะท่านผู้ชม ราคาพร้อมจัดส่งจัดการให้ท่านไปนะครับ ส่วนซื้อจำนวนมากๆนะก็อาจจะมีของแถมของอะไรกันไป พูดคุยกันไปนะ มีของแจกของแถมของแลกกันไปนะ มีแลกอ่ะจะแจกไปแถมไป มีอะไรที่ เด็ดๆดีๆก็จะ แบ่งๆกันไปไปปลูกนะครับตามภาษาเราไปนะ เดี๋ยว ให้ดำเนินการเสร็จสรรพเรียบร้อย เขาจัดตั้งรัฐบาล ให้เป็นที่เรียบร้อยได้นายกเป็นที่เรียบร้อย ได้รัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินงานในเรื่องของการ เอาอินทผลัมให้สามารถเป็นพืชที่จะส่งออกกันได้นะครับเดี๋ยวเราจัดการดำเนินการกันไปช่วยกันคิดช่วยกันทำ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะท่านผู้ชมนะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะครับส่วนจำนวนเนี่ย ไม่ต้องกังวล ผมมีให้ท่าน นะครับ ผมมีให้ท่านตามที่ท่านต้องการ ไม่มากนัก <laughs> นะ ตอนนี้ก็ต้องรีบต้องเร่งในการสั่งจองกันนะครับ สั่งซื้อสั่งจองกันเพราะหากว่าช้าไป ถ้าช้าไปเดี๋ยวคนอื่นมาคว้าไปครองหมดนะ เราก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของ ก็ต้องรอกันอีกทีก็ปีหน้านู่นเลยฮะนะครับรอกันอีกทีก็ปีหน้ามันก็ช้าไป ช้าไปไม่ทันการ หลายท่านหลายคนก็จะบอกว่ามันช้าไปเชียนไม่ทันการ ต้องเอาปีนี้นะ ปีนี้ก็ต้นเท่านี้เนี่ย แต่ว่า เอาไปนี่ไม่ต้องรอช้านะครับ หน้าฝนมาแล้วเนี่ย หน้าฝนมาแล้วไม่ต้องรอช้า เอาลงปลูกซะเลย จะได้โตไวๆ จะได้ออกลูกไวๆ เหมือนกับ คุณสมโพธ ที่ท่านสมโพธได้ส่งมาให้เนี่ย ตอนที่ส่งไปก็ต้นเท่านี้แหละท่านผู้ชม นะ ต้นเท่านี้แหละตอนที่ส่งไปให้ คุณสมโพธเนี่ย เอาไปลงปลูกเมื่อเดือนพฤศจิกามั้ง เห็นว่า เดือนพฤศจิกาลงปลูกแล้วก็ ออกลูกแล้วตอนนี้ลูกใหญ่เลย นะครับ ประทับใจกว่าทุกสายพันธุ์เลยว่างั้น สุดยอดเจ๋งแจ๋วเลย นั่นแหละครับนั่นคือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะครับ V32 ได้ไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวต่อไปคนเขาจะรู้จักถามหา V32 กันทั่วบ้านทั่วเมืองแหละครับนี่ นะ แล้วที่สวนไหนมี V32 แล้วก็โอ้โห พระเจ้าพระคุณเลย นะคนเล่เข้าไปละ ไปหาไปจับไปจองกันเป็นเจ้าของกัน
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมาไม้ของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำ นานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเกี่ยวพาราสี ลำตัดเพลงเรือกลองยา